กรณีที่มีข่าวว่าตำรวจยศใหญ่นะคะเอาทองคำน้ำหนักรวมกว่า 11,000 บาทไปขายแล้วได้เงินมาหลายร้อยล้าน สรุปข่าวนี้ปปงยืนยันว่าเป็นข่าวจริงนะคะ คือมาสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะที่ทางตำรวจสน.เตาปูนเนี่ยไปขอศาลออกหมายจับนายตำรวจแล้วก็พลเรือนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะคะในข้อหาฟอกเงิน เพราะตำรวจเนี่ยเขาไปเจอว่าเงินจากเว็บพนันเนี่ยได้ถูกโอนมาที่บัญชีม้า แล้วเงินจากบัญชีม้าเนี่ยก็โอนไปให้กับนายตำรวจคนหนึ่งนะคะได้ฉายาว่าเป็นพ่อบ้านของนายตำรวจคนดังยศพลตำรวจเอกแล้วก็เงินที่ได้มาจากบัญชีม้าเนี่ยที่โอนเข้าไปที่พ่อบ้านของบิ๊กตำรวจเนี่ยก็มีการเอาไปซื้อทองคำแล้วก็ทยอยขายออกไป น้ำหนักทองคำเนี่ยประมาณ 11,000 บาททองนะคะคิดเป็นเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300 กว่าล้านขายออกไปในช่วงปี 2563 เป็นการทยอยขายนะคะแล้วก็มีการไล่เส้นเงินเพื่อตรวจสอบกันล่าสุดเมื่อวานนี้โฆษกปปงค่ะก็ออกมายอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าพอไปตรวจสอบทางร้านทองได้รายงานมาที่ปปงจริงๆนะคะคือมันจะมีระเบียบของการซื้อขายทองคำนะคะคือถ้าร้านทองร้านไหนมีการซื้อขายทองคำมูลค่าธุรกรรมเนี่ยมากกว่า2ล้านขึ้นไปเนี่ยร้านทองต้องรายงานไปที่ปปงมันก็เลยมีหลักฐานตรงนี้พอปปงไปตรวจก็พบเส้นเงินตรงนี้จริงๆว่ามีนายตำรวจเอาทองคำมาทยอยขายให้ร้านทองได้เงินไปเนี่ยมูลค่าประมาณสัก329ล้านเป็นตัวเลขกลมๆนะคะแต่ในรายละเอียดโฆษกปปงบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆแล้วนะคะ